เย็นเจี๊ยบนะครับ วิ่งได้ทั้งวัน สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ นี่นะเหตุผลที่ สร้างรถ คือรถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ แต่ว่าความพิเศษของมันคือ มันจะเป็นตู้แอร์นะท่านผู้ชมนี่นะครับ คือถ้าไม่มีตู้แอร์เนี่ย ผมเล่นเลยแหละว่า ลำบากหายใจนี่ค่อนข้างที่ว่าจะลำบากนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะเนาะอยู่ในโรงสีนะ นี่นะครับ มันก็ฉุดไหวนะคอมแอร์นะครับ แต่ว่าก็หนักหนักเอาเรื่องนะ บางคนก็บอกว่าให้แนะนำใช้เป็นแอร์ไฟฟ้า แต่ว่าแอร์ไฟฟ้าก็อย่าลืมนะครับ คือต้องมีพวก แบตเตอรี่อะไรอีกที่มันอันนั้นอ่ะ นี่นะครับ สุดยอดยันมา150 DI นะ นี่คอมแอร์ กองแอร์ก็ อยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับหกล้อน้ำจีนครับโอ้ รถแอร์
ฮะป๋า
รถแอร์ใช่ไหม
รถแอร์
เหมือนบ้านเลยอ่ะ
นี่นะครับ
นี่ครับเราอยู่กับ
สุดยอดมาก
รถไถทองคำครับเสียสันครับ
เสียชั้นอีกแล้วป๋า เอาเลยป๋าตามสบาย
อันนี้เฮ้ยอันนี้ขับได้จริงเหรอ
เอ้าขับได้เลยป๋า
มีแอร์ด้วยนะแอร์เย็นไหมเนี่ย
ตู้แอร์
ไหนเนี่ย รถ โอ้150แรง
ครับ ตามจริงแปลงใส่ อันนี้ได้นะเนี่ย
มีอะไรอีกอู้มี
ใส่ผานหลังนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้แอร์
ทำเป็นผานเนี่ย ผมว่าได้เลยนะเนี่ยไถนาเนี่ยผมว่าสบายเลยนะ
ไดชาร์จ อันนี้ใช้ได้จริงครับแอร์เย็นฉ่ำ
Control
เดี๋ยวจะให้เขา
โอ้สุดยอด
ขับให้ดูไหม
ได้เขาขับให้ดู เดี๋ยวรอพี่เข้ามาสักแป๊บนะครับ
เอ๊ะทางนี้ไม่มีประตูใช่ไหมอันนี้
ไม่มีประตู เดี๋ยวพี่เขาจะอันนี้แล้ว ฮะ ติดแล้ว ใน สตาร์ทแล้วนะครับ ปิดประตู นี่ โอ้คอมแอร์ทำงานโหลดเลยท่านผู้ชม พ่วงเยอะมากทั้งไดเอ้ย ทั้งไดชาร์จทั้งคอมแอร์นะครับ power ไปแล้ว อ๋อนี่ล้อมันจะอันนี้ นี่ ล้อหน้ามันจะเกี่ยข้าว นี่ ล้อไม่เหยียบข้าวด้วยท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย ล้อไม่มีเหยียบข้าวเลยนะ โอ้ดูดิ <laughs> เกี่ยข้าวนี่ผมบอกเลยนะว่า เหนื่อยนะ เกี่ยข้าวเนี่ย เดี๋ยวละเดี๋ยวละ ผมเคยเกี่ยเนี่ยโอ้ ตายอ่ะต่อให้มีรถถ้าไม่มีแอร์เนี่ยก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ <laughs> เนี่ยไม่มีเหยียบข้าวเลย ข้างในนี่น่าจะเย็นนะครับเย็นฉ่ำเลยแหละ ตู้แอร์ <laughs> ไม่ต้องเอาใหญ่นะดูตู้นะครับอยากป้อมยามตู้แจกตั๋วประมาณนั้นนะ ตู้แจก ตั๋วตามทางด่วนนะครับ คล้ายๆกันเลย โอ้ โหนี่เกต อันนี้เกต อ๋อนี่มันมีที่เกตข้าวอีกครับท่านผู้ชม ไม่ได้แค่เกลี่ยข้าวอย่างเดียวนะมันเกตข้าวก็ได้นะ
ไอตัวนี้มันคือ ข้างล่างเนี่ย
<laughs> น่ารักดีนะ โอเคนะเดี๋ยวพี่ก็น่าจะเกลี่ยให้เสร็จนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ